สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาวดราก้อนบอลเลเจนด์ทุกๆคนอยู่กับผม Mr.Legends วันนี้ผมจะมารีวิวและแปลสกิลของเจฟฟรีสนะครับใจเกเรสีเหลือง Legend Limited นะครับ เป็น Legend Limited ที่ออกมาได้สักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าผมก็เพิ่งเปิดได้มาจากตู้ใหม่เนี่ยครับผม แล้วก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์ขอมาว่าให้รีวิวตัวนี้หน่อย ผมก็เลยจัดมารีวิวสักหน่อยนะครับผม ไปดูกันเลยครับว่าเจฟฟรีสใจเกเรตัวนี้จะมีสกิลอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่แท็กของเจฟฟรีสใจเกเรตัวนี้กันก่อนนะครับ โดยจะมีแท็ก Frieza Force Transforming Warrior Lineage of Evil และ Powerful Opponent นะครับ อยู่ใน episode Saga from the Movie เป็นตัวละครสายตีไกลนะครับผม ส่วน Z Ability จะเพิ่มค่าพลังโจมตีป้องกัน Blast ให้กับแท็ก Powerful Opponent นะครับ ถ้า สาม ดาวก็จะมีแท็ก Frieza Force เพิ่มขึ้นมาด้วย และพอ หก ดาวก็จะเพิ่ม buff ของ episode Frieza Saga Z ด้วยนะครับผม ต่อไปเรามาดู Unit Ability กันบ้างนะครับ โดย Unit Ability อย่างแรกนะครับ เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเผชิญหน้ากับแท็ก Sun Family นะครับผม เพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับตัวเองเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับ เพิ่มพลังโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายที่ได้รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังโจมตี Special Move ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบล้างความสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อเลื่อนลดลงเหลือศูนย์นะครับ เมื่อเจ้าเจฟฟรีสทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ตัดเลือดตายเกิดไปเลยนะครับผม และยังเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับเจฟฟรีสด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาในสนามฟื้นฟูคิ สามสิบ หน่วย และขโมยดราก้อนบอลหนึ่งลูกจากศัตรูใช้งานได้ สาม ครั้งเลยนะครับ และยังไม่หมดนะครับ ยังเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับเจฟฟรีสด้วยนะครับ โดยอิงตามจำนวนเพื่อนร่วมทีมที่ตายไปนะครับ ถ้ายังไม่มีใครตายเลยนะครับ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที และเพิ่มการจั่วการ์ดเร็วอีกหนึ่งระดับเป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ และถ้าตายไปหนึ่งคนนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที จั่วการ์ดเร็วอีกหนึ่งระดับเป็นเวลา สิบห้า วินาที แล้วถ้าเพื่อนสองคนนะครับ ตายไปหรือตายหมดแล้วเหลือเจฟฟรีสคนเดียวนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดอีกหนึ่งระดับนะครับผม และ Unique Ability อย่างที่สองนะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะจบคอมโบการโจมตีของศัตรู เมื่อทำการ Cover Change ลงมารับการโจมตีนะครับ และเมื่อเจ้าเจฟฟรีสทำการ Cover Change ลงมานะครับ จะทำการเคาน์เตอร์การโจมตีด้วยการผลักศัตรูออกไปในระยะไกลนะครับ เมื่อศัตรูโจมตีมาด้วยการ์ด Blast Art นะครับ ผมสามารถต่อคอมโบกับ Special Move ได้ด้วยนะครับ และยังเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆให้กับเจฟฟรีสด้วยนะครับ เมื่อเจฟฟรีสมีพลังชีวิตเหลืออยู่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากการคอมโบของศัตรูจบลงนะครับ แต่ใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนะครับ คือจะฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีให้กับสมาชิกในทีม สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอัตราการฟื้นฟูคีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดค่าการใช้การ์ด Strike Art Blast Art ลง ห้า หน่วยนะครับผม ต่อไปมาดูทางด้าน Art Card กันบ้างนะครับ Strike Art นะครับ เมื่อกดจะมีเกราะป้องกัน Blast Armor เมื่อพุ่งเข้าโจมตีด้วยนะครับผม และการ์ด Special Move นะครับทำความเสียหายระดับ Massive ใส่ศัตรูทำความเสียหายบางส่วนส่งผลไปถึงสมาชิกของทีมศัตรูด้วยนะครับ แต่เอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำความเสียหายถึงตายนะครับผม ส่วนการ์ด Special Skill เมื่อกดจะฟื้นฟูคิ สี่สิบ หน่วยนะครับ และเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เมื่อเรากดใช้โดนจั่วการ์ด Blast Art ขึ้นมือเป็นใบถัดไปทำให้ศัตรูได้รับสถานะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที และยังลดระยะเวลาการเปลี่ยนตัวของสมาชิกในทีมลง สาม วิด้วยนะครับ สามารถต่อ combo กับ Art Card ได้ทุกใบเลยนะครับผม และการ์ดใบสุดท้ายครับ Ultimate Skill เมื่อกดจะทำความเสียหายระดับ Massive ใส่ศัตรูครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับตัวเองเมื่อกดใช้งาน เพิ่มพลังโจมตี Ultimate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที เพิ่ม buff สถานะลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีเลยนะครับ และยังมีเกราะ Blast Armor เมื่อพุ่งเข้าโจมตีด้วยนะครับผม มาถึงความสามารถอย่างสุดท้ายกันแล้วนะครับ Main Ability นะครับ เมื่อกดจะจั่วการ์ด Ultimate Skill ขึ้นมือเป็นใบถัดไปนะครับ ฟื้นฟูเกจหลบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิตอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูคิ ห้าสิบ หน่วย และยังเพิ่มพลังโจมตีให้กับการ์ด Ultimate และ Awaken ให้กับสมาชิกในทีมทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีเลยนะครับ
Wow.
ได้เวลาไปชมรีวิว showcase ใน พี วี พี กันแล้วนะครับ ผมจะใช้เป็นทีม Powerful Opponent นะครับ เพราะ สี่ ดาวนี่แท็กแค่ Frieza Force กับ Powerful Opponent นะครับ Frieza Force ตัวละครก็ไม่ค่อยจะฟูสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยจัดเป็น Powerful Opponent นะครับ ผมมีโบลี่สีฟ้า แอล เอฟ ที่เพิ่งได้จากตู้ใหม่มา เจ็ด ดาวหมาดๆเลยนะครับ จากตอนแรกที่ สาม ดาวนะครับผม แล้วก็มีโบแจ็ค มีโบลี่เซนไคสีเขียว คิงพิโกโลนะครับผม แล้วก็เมทัลคูลเลอร์นะครับ ไปชมกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราเจอเป็นทีมอะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นทีม buff ฟ้าม่วงแล้วกันครับ มีเหลืองด้วยนะครับ เล่นเป็น Legend Limited ทั้งสามตัวเลยนะครับ มีคืนชีพถึงสองตัวเลยทีเดียว เปิดเกมมาครับ เราชนะทางก่อนนะครับ ยังไงผิดจังหวะเราได้เปิด combo ไปครับ โอ้โห ไม่อยากจะบ้าเลยครับ กลัวโกหังครับ โอ้โห แกล้งปล่อยหลุด combo ไปเขาก็ไม่เปลี่ยนตัวนะครับ ยังไง แต่เราหลบซ้อนได้นะครับ บ้าไปอีกหนึ่งที ยังไงเอามา cover check หรือเปล่าครับเนี่ย ระแวงครับ นั่นไงครับ เอาลงมาจนได้นะครับผม โอ้โห บาสมาแล้วครับ เราไม่มีเกณฑ์หลบด้วยครับ โอ้โห พลังขึ้นเต่ามาก็ต้องเอาโบแจ็คลงมารับครับ ชนะทางกดแจ็คเขียวครับ หิวเลือดมาครับ กดเมย์เลยครับ จังหวะนี้เขาเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยนะครับ และไม่มีเกณฑ์หลบแล้วครับ เรากดเอาไว้เค้นยัดเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับแบบนี้ โอ้โหเหลือหนึ่งไปเลยนะครับ เสียดายนะครับ Awaken อันนี้จะไม่ถึงตายนะครับ ยังไงเปลี่ยนโบลี่ลงมาครับ กดการ์ดเขียววืดแน่ๆแบบนี้ โอ้โห นั่นไงครับ โดนใส่ combo มาแล้วนะครับ ยังไง โอ้โห ฟันมา ฟันมาอย่างนี้ อ้าว โอ้โห ไม่น่าเปลี่ยนตัวครับ เขาปล่อยหลุด combo ครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห แพ้ทางแล้วครับทีนี้ตายแล้วครับ เขาเปลี่ยนเบจิต้าลงมาเราแพ้ทางเลยนะครับ ไม่ได้ครับ เอาโบแจ็คลงมารับไปก่อนนะครับ ยังไงครับ หมดหรือยัง โอ้โห ยังใส่มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ อ้าว เปลี่ยนโกคูลงมาแล้วครับ จะเอาโบลี่ลงมาสักหน่อยครับ ไม่ได้เลยครับ ทีนี้แพ้ทางแล้วนะครับ โอ้โห โดนอีก โดนแถบจังเลยครับ ยังไง ยังไง โอ้โห ผิดจังหวะ โดนไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงใส่มาอย่างนี้ โอ้โห เอาเจฟฟรีลงมา โคเวอร์เชงวืดไปอีกนะครับ โดนบาสมาครับ แต่ยังชนะทางอยู่ครับ ยังรับไหวนะครับ ยังไงกดการ์ดเขียวมาแล้ว โอ้โห หลบการ์ดฟ้าทันนะครับ เกือบไปแล้วนะครับผม ยังไงครับ เราเอาการ์ดฟ้าคืนไปครับ ปาไปครับ โกฮังเรียบร้อยไปครับ ไม่มีคืนชีพแน่นอนครับ เจอกับเจฟฟิสใจเกเร เรามีตัดเลือดนะครับผม ไม่มีคืนชีพครับ เอาโบแจ็คมารับไปครับ โดนนะครับ โบแจ็คเรา โอ้โห ไม่น่ารอดนะครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยไปเลยครับ ยังไงโบลี่ผิดจังหวะไหมโอ้โหโดนหลบได้ครับยังไงเราหลบซ้อนได้อีกหนึ่งทีครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วบาสไปอีกหนึ่งทีครับ บาสไปอีกครับ แล้วเปลี่ยนเจฟฟรีลงมา Rising Rush ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ตายเกิดนะครับเจ้าทั้งตัวนี้มีตายเกิดนะครับผมแต่เราใช้เจฟฟรี Rising Rush นะครับเอฟเฟกต์เจฟฟรีนี่คือเลือดเหลือศูนย์แล้วตายไปเลยนะครับผมตัดเลือดนะครับ ไม่มีคืนชีพแน่นอนครับ โดนเจฟฟรีตัดเลือดไปถึงสองตัวเลยนะครับทั้งทั้งและโกฮังนะครับผม ไม่มีคืนชีพเลยครับกด main มาครับพร้อมใส่ ultimate ครับแบบนี้ ยังไงบาสไปหลบได้หลบซ้อนอีกครับ บาสไปครับโอ้โหแย่เลยครับถ้าเขาไม่เปลี่ยนเบจิต้ามานี่ เราปิด Legendary Finish ได้ไปแล้วนะครับเนี่ย แต่เขาเปลี่ยนเบจิต้าลงมาครับเราแพ้ทางครับแย่เลยครับแบบนี้ ยังไงครับโอ้โหจังหวะนี้กดการฟ้าบึ้มไปทันไหมโดนหลบได้ครับ โดนใส่มาแล้วอย่างนี้ยังไงยังไงบาสมา ไม่ได้ครับต้องเอาโบลี่ลงมาครับ โกเชงวืดไปอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงโดนใส่มาแล้วครับเราตอนนี้เราก็กลายเป็นชนะทางนะครับอ้าวเขาเปลี่ยนโกคูลงมาเราแพ้ทางแล้วนะครับโอ้โหรวดเร็วเหลือเกินครับ ชนะทางได้อยู่แป๊บเดียวเองนะครับ โดนกดการฟ้ามาแบบนี้จะรอดหรือเปล่าครับ โอ้โหบึ้มมาครับเหลือหกแสนนะครับกดเมนมาครับเอาการฟ้าขึ้นมือมา บาสเปิดประเด็นไปโอ้โหโดนหลบซ้อนได้อีกตายไปเลยครับโบลี่เรา งานเข้าครับเจฟฟีดยังไงกดการฟ้าบึ้มไปโอ้โหแรงครับเกือบหมดหลอดยังไงครับ บาสไปจังหวะนี้หลบซ้อนได้ครับ
お前はも死んでいる。何？
โอ้โห ทำไมทำกันอย่างนี้ครับ เดาการ์ดไม่ถูกนี่แพ้แน่นอนครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้โห ตานี้ก็เกือบชนะนะครับ แต่แพ้นะครับ โอ้โห เขามี Rising Rush ใส่เรานะครับผม เรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โห ปิดด้วยตัวใหม่ซะด้วยครับ โกคูกับเบจิต้า
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
ตอนนี้เราเจอเป็นทีมฟิวเจอร์นะครับ ฟิวเจอร์ แต่ก็มีโกคูกับเบจิต้าตัวใหม่นะครับ เปิดเกมมาครับ ยังไงครับ Legend Limited สามตัวอีกแล้วเหมือนตาเมื่อกี้เลยนะครับ ยังไงครับ ทะลุบาสมาได้นะครับ วืดไปนะครับเจ้าทั้ง โอ้โห วืดไหม ไม่วืดนะครับตานี้ อ้าว ลืมไปนะครับ ต่อ combo ได้แค่การ์ดฟ้าโถ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โบลี่ตัวนี้ ยังไงครับ เปลี่ยนโบลี่ฟ้ามากดการ์ดเขียวครับ รีคีมาครับ ยังไง รอจังหวะ ยังไง ผิดจังหวะไป เราได้เปิดประเด็นว่าใส่ไปแล้วครับ เราเจอสามตัวเดิม เราจะแพ้เหมือนตาที่แล้วอีกหรือเปล่าครับเนี่ย ยังไงครับ หลบไปครับ ใส่ combo ไป โอ้โห โดนหลบซ้อนได้นะครับ โดนโกฮังใส่มาแล้วครับ ยังไงครับ โอ้โห ใส่มาแล้ว ใส่มาเลยครับ โอ้โห บาสมาอย่างนี้ เอาเจฟฟรีสใจเกเรลงมาครับ cover change ไปนะครับ โอ้เสียดายไม่มี special move นะครับ บาสเปิดประเด็นไปยังไง หลบซ้อนได้ครับ ใส่ combo ไปแล้วนะครับ จะกด Rising Rush ดีไหมครับเนี่ย โอ้โห น่าจะกดนะครับ เมื่อกี้นี้ไม่น่า stride เลยครับ เมื่อกี้ถ้าเรากด Rising Rush ไปนี่ต่อให้เขาเปลี่ยนตัวหรือไม่เปลี่ยนตัวก็คือตายแน่นอนนะครับ เพราะเรามีตัดเลือด พลาดครับ โอ้โห พลาดหนักโดน Rising Rush ต้องเปลี่ยนโบลี่ลงมารับไปเลยนะครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย พลาดซ้ำพลาดซ้อน แทนที่จะ Rising Rush ไปตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ โอ้โห ลืมคิดไปเลย ไม่ใช่ลืมคิดครับ แต่ประมาทนะครับ โบลี่เราก็เป็นศพเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ประมาทเพียงเสี้ยววินาทีเดียวเกมก็พลิกได้นะครับผม ยังไงครับ รอจังหวะกดกัดฟ้าบึ้มไปครับ โอ้โห เหลือสามแสนยังไม่ตายนะครับ กดกัดเขียวมาครับ ยังไงทำลายการ์ดบนมือเราอีก โอ้โห แพ้ทางเลยครับตอนนี้ ยังไงเปลี่ยนโบลี่ลงมา โดนหลบซ้อนได้ยังไงครับ หลบซ้อนได้อีกทีนึงครับ Rising Rush ยัดไปเลยนะครับ ตายไปเลยนะครับ อย่างนี้ ถ้าเราการ์ดไม่ถูกก็เรียบร้อยนะครับ จ้วงไปครับ เหวี่ยงไป โอ้โห เรียบร้อยครับ เดาการ์ดไม่ถูกครับ ตัวใหม่ไปก่อนแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหลือตัวใหม่อีกตัวนึงครับ นั่นก็คือถังดาบพิคารินะครับ มาครับ ยังไงกดเมนมาเลยครับ ใส่เลยครับ ถ้าใส่ได้ก็ไม่ตายเกิดนะครับ โอ้โห พลังคลื่นเต่ามาอย่างนี้ กดการ์ดเขียวไปก่อนแล้วกันครับ บึ้มมาครับ ยังไง มีตายเกิดทั้งสองตัวเลยนะครับ เราต้องกะจังหวะดีๆครับ ให้ตัดเลือดนะครับ โอ้โห โดนอย่างนี้ โอ้โห เลือดเหลือสามหมื่น แต่เรานี่เหลือศูนย์แน่เลยครับ เจอจังหวะอย่างนี้เรียบร้อยไปเลยนะครับ ยังไงครับเจฟฟรีสบาสไป โอ้โหหลบได้แถบไปเลยครับ ไม่ต้องตายเกิดครับ เรียบร้อยไปนะครับ ต่อยไปเลยครับ ทะลุบาสไปอีกหนึ่งที อ้าว จังหวะแบบนี้ครับ ยังไงครับ ถ้า ultimate มาแล้วนะครับ ultimate ขึ้นมือนะครับ เสียดายครับ คีไม่พอครับ เราชาร์จรอจังหวะลักไก่นิดนึงครับ ยังไงเรียบร้อยครับ กดเลยครับผม ตัดเลือดไม่มีคืนชีพครับ ปิด Legendary Finish ไปเลยนะครับ เจฟฟิสใจเกเรตัวนี้นี่ก็เหมาะกับการเล่นตอนนี้อยู่พอสมควรนะครับ เพราะตัดตายเกิดตัวที่มีคืนชีพได้นะครับผม แต่ว่าตัวที่มี skill แอนิเมชันก็ใช้ไม่ได้ผลนะครับ แต่ตัวไหนที่แบบเลือดเหลือศูนย์แล้วเด้งมานี่สบายๆนะครับผม หล่อเท่แบบใจเกเรเลยนะครับผม
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจฟฟรีสใจเกเรของเรานะครับ เป็นกล้ามโตๆเลยนะครับ ตัวนี้และมี Legendary Finish แถมมีตัดเลือดคืนชีพด้วยนะครับผม ก็เป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับ แต่จะอาจจะหาทีมลงยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ถ้ามีทีมเล่นก็เก่งอยู่พอสมควรเลยนะครับผม เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะครับ ถ้าผมทำได้ผมจะจัดให้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ